เฮ้ยไปกันเลย ฮะ อะไรวะใครวะเนี่ยมึงต้องการอะไรเอาเอาเฮ้ย ว้าวว้าวแล้วทำไมมันดึงมึงออกวะเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วกูไอ้สัตว์ ไอ้ข่าว เฮ้ยขอโทษน้องชายมึงอยู่ตรงไหนมึงอยู่ตรงนี้แหละไอ้เตี้ยกูรู้นะเซนส์กูดีมึงเอากระมังโง่ๆมึงออกจากหัวกูเลยนะเฮ้ยยิงโดนต่อยนะฮะฮะเฮ้ยไอ้เล็กจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่มึงอยู่ตรงไหนไม่กูต่อยซะดีๆกูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยนำทางกูหน่อยดิวะ
เออฉันเป็นตากล้องเอเลียส จะมีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียว
กูจะบอกว่ากูลืมแปรงฟันมา
แล้วจะให้ฉันทำยังไงอ่ะ
มึงดึงกระมังโง่ๆมึงออก
โทษทีได้เอเลียสมันใส่กาวไปเยอะมาก
เจริญพร
ฉันเป็นตากล้องนะฉันฉันไม่เกี่ยว
เออไอ้เหี้ยเอ้ย มันทางกลับทางไหนวะเนี่ย
เอเลียสเอเลียสฉันฉันอยู่ทางนี้นะนายจะไปทางนั้นทำไมเนี่ยก็เดินชนคุณยายเขาเข้าหรอกนะ
กูว่าทางนี้แหละชัวร์เลยให้หำกูนำทางไปแล้วกัน
นี่เอเลียสตามเสียงฉันมาก็แล้วกันนะฉันไปละ
เอาไอสัตว์ทิ้งกันง่ายได้จังวะ ฮะมึงอยู่ปะเนี่ย กูจะกลับยังไง คำไปคำมาไปโดนตู่ก็เทยชิบหายหน้ากูไปทางนี้หรือไปทางไหนวะ เออเอออะกูมองเห็นแค่เท้าตัวเอง เออกูว่าทางนี้ถูกแล้วว้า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 ว เอาเกิดเรื่องแย่ขึ้นแล้วทีนี้กูไอสัตว์ซวยละเงินจะซื้อกางเกงในสักตัวกูยังไม่มีรีบเห็นตอนนี้ทันปะวะ เออค่อยๆคำไปค่อยๆคำไปใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นอย่าเพิ่งเลือดร้อนแตกพลงเพียงลงมาไอสัตว์
น่าสงสารชะมัดเลย
เออมาถึงจุดนี้นะไงวะแต่เสียดายอย่างหนึ่งกูไม่รู้ว่ากูขึ้นหรือลง
ดูสิเอเลียสไม่กล้าเดินไปไหนเลยอะ
หำกูชี้ไปทางไหนวะเออทางนู้นโอเค เออค่อยๆไปมันใกล้จะออกได้แล้วนะผ่านตรงนี้กูว่าน่าจะออกได้แล้วมั้ง ตรงนี้อะไรวะมันเป็นผ้าหรือว่าอ่ะตรงนี้มัน อะไรของมันอ่ะถ้าคำโดนหัวไอ้นี่โดนกูแน่บอกเลยเฮ้ยเฮ้ยกูว่ากูใกล้ทางออกเต็มทีละ
เอ้ยนี่นายออกมาได้ไงเนี่ยเอเลียสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเดินมาทั้งซี่เอเลียส นี่เอเลียสเดี๋ยวก่อนนั่นไม่ใช่รถนายเอเลียส
เฮ้ยรถกูกูจำได้กูจอดแถวนี้แหละเออกูก็ลืมไปว่ากูจะขับรถยังไง
เออแล้วสินายจะขับรถยังไงเนี่ย
นี่รถกูปะเนี่ย
เดี๋ยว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 นะนายจะเอาจริงเหรอเนี่ย เอเลียสไม่เอาหน้าหยุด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 เลย
ถ้าเลี้ยวก็บอกกูเลี้ยวแล้วกันนะอย่าลืมรัดเข็มขัดด้วย
เออเออได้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 แต่ฉันว่าฉันใช้ขับเองดีกว่านะเอเลียสฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย
เข้าเกียร์กูเดี๋ยวนี้
อะไรเอเลียสตอนนี้นายจับเกียร์เองดีกว่านะฉันว่า
มาอยู่ตรงไหนวะ
เอ้ยนี่มันหำฉันเอเลียส
กูก็ว่าอยู่เล็กๆเฮ้ยมันไปถึงไหนมาเนี่ยกูเนี่ยมึงน่าจะเอาโอ่งมาใส่แทนนะกูจะได้เห็นเยอะกว่านี้
เอ้ยฉันฉันว่าอย่าพึ่งดีกว่า
เออ
พอมันทำประตูอะ
ไม่บอกกูวะ เฮ้ยว่าไงเพื่อนนี่ใช่บ้านกูปะวะอีกใครอยู่บ้านมันเนี่ยเออนายจะมาตัดผมเปล่าเพื่อนกูจำได้ว่าบ้านกูไม่ตัดผมเนี่ย นายขายกระมังเหรอโอ้ยสัตว์จริงๆกูไม่อยากขายหรอกแต่ถ้าตัดผมฟรีกูขายอะ
คือเออพวกเราติดกาวกับหัวเขาไว้อะนายพอจะช่วยเขาได้ไหม
เอาลองดูเออเฮียมืดมืดเลยกูมืด
เอเลียสเอเลียสอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เออกูรู้สึกแปลกๆว่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบขี้เหี้ยนะเนี่ยเออ โอ้โหเธอไม่หยุดจังหวะนั้นกูสวนหมัดแน่นะบอกเลย
มาพอเคยเข้ามา
กูกลายเป็นคนแปลกหน้าไปได้สัตว์
เออนี่นะระวังโต๊ะด้วยนะเออจริงๆไม่มีหรอก
อ่ะไม่มีกูก็ซ้อมมาก่อนกันนะ เฮ้ยอย่าพูดเยอะเด็กกูเอาหำนำทางอยู่เนี้ย
เอเลียสข้างหน้าโล่ง
เอางั้นไปเลยเออเออเออกูไม่น่าเชื่อมึงเลยกูไม่น่าเชื่อตั้งแต่มันก็ถังถึงหัวกูแล้วนะ ถึงไหนแล้วเนี่ย ว้าวว้าวใครจับหำกูวะหัวหัวกูฉันแค่ช่วยนายพูดมาใครลูกเต้าหรอใครบอกมาถ้าเป็นหลานมันจะสีมึงมากกูมีแน่ๆจะช่วยอะไรกูวะโอ้โหสัตว์เสียงมันนี้ชัดเลย
เฮ้ยฉันว่านี่เจาะเข้าไปเลยดีกว่านะเอเลียสนะต้องปลอดภัยเพราะว่าพ่อฉันเป็นช่างมาก่อนฉันไม่ได้เป็นหรอก
เอาแล้วพ่อมึงเป็นมึงจะทำทำไมล่ะมึงเรียกพ่อมาดิมึงอย่าเล่นลิ้นกับกู พวกมึงคำนึงถึงความปลอดภัยกูด้วยมันเข้าใจไหม
เอาแล้วไงจะทำยังไงล่ะเอเลียสถึงจะหลุดเนี่ย
ฟังกูนะอีดอก What the fuck แก กูไม่อยากตายเพราะถังโง่ๆนี่นะเว้ยเฮ้ย
เอาหน้าเราระวังกันอยู่แล้วนะเอเลียส
เอางี้แล้วกันพวกมึงเลิกยุ่งกับกูแล้วนะ
วิธีสุดท้ายแล้วกันเอเลียส
ถ้างั้นมึงทำอะไรก็เชิญเลยสัตว์ เออฉันว่ามันน่าจะเจ็บนิดนึงนะเออเอออ่ะ เห็นไหมมันได้ผลเนี่ย
เอเลียสนายโอเคไหม
โอเคควรแล้วล่ะ